ป๊าพอป๊าถ่ายเสร็จป๊ามาเล่นเกมด้วยกัน
ใส่ที่จังหวะใจมันงาม
หนูไม่เกมอะไรป๊า
ขาขาเด้อเด้อขา
ครับ
ป๊าไม่เกมอะไรโปเกมอน
เด้อขา เทียบกันให้พร้อมกัน
เอ้ยเอาเต้นเอ้ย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 
ตรงพัก
เต้นดีๆหน่อยเร็วเร็ว
ว่าดีๆละ
มาดูเด็กชายโฟกเต้นกันครับ
ค่อยๆไม่ใช่จังหวะไม่ใช่จังหวะ
อะไรครับ เมื่อกี้แต่งจักรยานตรงนี้มาแต่งเก้าอี้เหรอลูก
เอา
โอ้โหพลังดูพลังดูพลัง
ช่วงไหนนั่น เอา
เออ ดูเด็กร้องไห้โอ้โห
เออมาเลย
ทำไมถึงไม่ยอมนอนครับเนี่ย
โอ้นั่ง หัวใจไม่แต่เสียงที่หมด บักเสลิมใส่
ไหนเจ็บอะไรครับให้บอกหน่อยเจ็บอะไรครับ
หามึงย่างหาพ่อหาแม่มึงดิ
ไหนเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
มานั่งเดี๋ยว
เจ็บเจ็บ
เบามึงหน่อย